เทศบาลคุระบุรีคว้ารางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการบริหารจัดเก็บข้อมูล ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ในการประชุมคณะกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการส่วนกลางหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นนายอำเภอ องค์กรภาคเอกชน ประจำเดือนมิถุนายน นายประยูร รัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้มอบรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านบริหารจัดเก็บข้อมูลจปฐและข้อมูลพื้นฐานเขตเมือง ภายใต้หลักเกณฑ์การเตรียมความพร้อมก่อนการจัดเก็บข้อมูล การดำเนินการจัดเก็บความถูกต้องครบถ้วน และการส่งเสริมสนับสนุนการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายประพันธ์พรหมสมบูรณ์พัฒนาการจังหวัดพังงากล่าวว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้จังหวัดพังงาดำเนินการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐและข้อมูลพื้นฐานเขตเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นรวมทั้งใช้เป็นเครื่องมือในการประเมินผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยจังหวัดพังงาได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลจปฐจาก แปด อำเภอ สี่สิบหก ตำบล สามร้อยสิบแปด หมู่บ้าน จำนวน ห้าหมื่นสามสิบสี่ ครัวเรือน และจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานเขตเมืองจาก สอง เทศบาลเมือง เจ็ด เทศบาลตำบลที่ยกฐานะจากสุขาภิบาล จำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือนนั้น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงาได้ดำเนินการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการบริหารจัดเก็บข้อมูลผลปรากฏว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้ดำเนินการตามแนวทางหลักเกณฑ์ที่กำหนดเด่นชัด จำนวน สาม ลำดับชนะเลิศได้แก่เทศบาลตำบลคูระบุรี อำเภอคูระบุรี รองชนะเลิศได้แก่เทศบาลตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่งและเทศบาลตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า